สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyกับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาเล่นเกม ที่มีชื่อว่า Meme Sea นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ วันนี้เรามีภารกิจนะก็คือเราจะมาฟาร์ม ให้เวล 2,000 นะทุกคน น่าจะนานมากเลยนะทุกคน แล้ว เราก็จะไปหาอะไรอีกมากมายนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ใช้เผ่าฉลามแล้วก็ มีกล้วยนะอยู่ข้างหลังเรา แล้วตอนนี้เงินก็เหลือ0 บาท เจมเหลือ1นะ เป็นไงล่ะทุกคน เหลือน้อยมากเลย นี่ก็คือดาบทั้งหมดที่เรามีนะทุกคน เราก็มาดูพ็อปกัน พ็อปก็มีประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเวล989นะ ภารกิจในวันนี้ก็คือ 2,000 น่าจะเยอะไปทุกคน แล้วว่า ฟาร์ม สัก 1,000 1,700แล้วกันนะทุกคน มันจะได้ดูแบบใกล้ตันแล้วทุกคน โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ในตัวเราก็มารีวิวผลในตัวกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มีผลล่องหน 73 อันแล้วนะทุกคน โอ้โห โคตรเยอะเลย แล้วก็ผลอะไรเอ่ย 74 อันนะทุกคน โคตรเยอะ แล้วก็ผลบอม 73 มาทุกคน โอ้โห ดูดิ ผลเริ่มต้นนี่เยอะมากเลย อันนี้ผลไดผลเพชรนะทุกคน มี 37 ผล ส่วนอันนี้ก็เป็นผล พัดลมนะทุกคน ผลหมุน 19 ผล อันนี้เป็นผล บาเรียทุกคน ผลกำแพงสีเขียวมี 27 เอ้ย 25 ผลนะทุกคน อันนี้ ผลอะไรเนี่ย มีทั้งหมด 21 ผลนะทุกคน แล้วก็มาดูผลทราย ผลทรายมีทั้งหมด 18 ผลนะทุกคน ตอนนี้ผลน้ำแข็งเรามี 31 ผล ตอนนี้ผลน้ำเรามี 23 ผล แล้วผลทองมี 16 ผล แล้วผลสโนว์ก็มี 16 ผล ส่วนผล อุ้งเท้าหมีก็มี 30 ผล แล้วก็ผลไฟมี 21 ผล ส่วนผลโมจิมี 1 ผล แล้วก็ผลแห่งความมืดมี 1 ผลนะทุกคน โอเค มันก็อาจจะไม่ดีมากนะ เพราะว่ามันยังเป็นผึ้งกากๆอยู่ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม นี่มันคือของดีทั้งนั้น แต่ดันมีคนมาทิ้งอะทุกคน ของดีทั้งนั้นเลย เก็บให้หมดเลยทุกคน เก็บให้หมดเลย นี่ วู้เพื่อนขอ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 เพื่อนเพื่อนขอขอขอไม่ให้หรอ ใช่ วันนี้ เราขอแกล้งคนนี้หน่อย แกล้งมันว่าสุ่มได้ผลโมจิ นี่ผลโมจิทุกคน แกล้งได้เป็นผลโมจิ โอ้ my god พิมพ์เลยนะทุกคนแกล้งเขาแกล้งเขาโอ้ my god คนจัดเก็บจัดเก็บ ไปทุกคนเราไปฟาร์มกัน ไปทุกคนไปฟาร์มกัน เรามาดูกันว่าเกาะที่เราจะต้องไปคือเกาะไหนนะ เกาะนี้นะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราขอหยิบผลโมจิออกมากินแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าคิดว่าผลโมจิมันน่าจะดีนะ แล้วก็กินเข้าไปย่อมย่อมย่อม ผลโมจินะทุกคน ไป ไปกันเลย เกาะไหนนะคนเกาะนู้นนะทุกคนเราต้องไปเกาะนู้น ก็ขับไปเลย ดูดิคนนี้ มันเดินบนน้ำได้ด้วย โอเค ก็ถึงไปที่เรียบร้อยนะทุกคนตรงนี้แหละ แล้วเราก็รับ quest นะทุกคนมาดูกันว่ามันตีเราเข้าไหม ไม่เข้านะเราเป็นผลโลเกียไง อันนี้ตีทั้งหมด5ตัวนะทุกคน นี่ แล้วก็ ปูโอ้โห อย่างแรงคนอย่างแรงอย่างแรง นี่ นี่ นี่ผลฟาร์มดีทุกคนผลฟาร์มดี เขาบอกว่าให้เราอัพอันเนี้ยเนี่ยพลังผลปีศาจให้ตันไปเลย ด้วยความที่ อยากได้แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี gem อ่ะเราก็ต้องฟาร์มก่อนนะทุกคน โอเคเรามาฟาร์ม นี่ มันไปอะไรตรงนู้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะล่อพวกนี้มาด้วยนะ ดูเหมือนว่าพวกนี้มันก็อยากจะเข้าร่วมในการตายเหมือนกัน เราก็เลยจัดให้เลยนะ ตบตบตีตีแต่ต่อยมันให้มันตายนะทุกคนตายภายในแป๊บเดียว แล้วเราก็รับ quest ใหม่นะทุกคน โอเคแล้วเราก็มาใช้ skill นี้เลย อุ้ย เราตีให้หมดเลยดีกว่า แล้วเราก็ใช้อันนี้แล้วก็ตีนะทุกคน ขอบอกเลยว่าดาบตอนนี้แรงสุดแล้วเราก็ใช้เป็นผลในการ ฆ่าพวกมัน รับ quest ใหม่นะทุกคนยังไม่พันนะยังไม่พัน วิ15เลยเหรอทีหนึ่ง ทีหนึ่ง15เลย อุ้ยโดนทุกตัวทุกคนโดนทุกตัว นี่ฟาร์มง่ายเลยฟาร์มง่ายฟาร์มง่ายที่เรามี skill กว้างหลายอัน ดูดิทุกคนมี skill กว้างหลายอันก็ฟาร์มดีอย่างนี้แหละ โอ้โอ้ พูดจนไม่มีแรง โอเคนะทุกคน ตอนนี้มันใกล้จะ 1,000 แล้วทุกคน มาเรามาอัพ พลังผลปีศาจนะทุกคน แล้วเราก็มายืนตรงนี้นะ ประมาณตรงนี้ แล้วก็กดใช้ skill นะ มันดูดิมันชอบ skill ที่3ของผลโมจิมากเลย มันดูดิ มันฟาร์มเร็วสุดๆ นี่ฟาร์มเร็วสุดเลยทุกคน ฟาร์มโคตรเร็ว ตอนนี้ 1,000 เวลแล้วนะทุกคน เราไปดูกันว่าเราต้องไปตรงไหนต่อ 1,000 ไปตรงนู้นนะทุกคน เราไปตรงนู้นกันดีกว่า ทุกคนดูนี่ดิ ดูนี่ทุกคนมันคืออะไร ให้เรามีอันนี้ อะไรอะพับพิง ใช้ทั้งหมด 3,500,000 ทุกคน เฮ้ย เราว่าเราฟาร์มดูไหม ลองฟาร์มดูมันน่าจะดีมั้ง เราต้องเอา quest นี้ออกก่อนแล้วเราก็มารับ quest นี้นะทุกคน โอเค แล้วก็ใช้พลังผลโมจิ เคลือบคุมมา ด้วยความมัน เวลยังไม่เยอะกว่ามัน เราก็เลยต้อง ชุบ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  ทุกคนดูดิ มันตีแป๊บเดียวเกือบตายเลย นี่ เรียกมา แล้วว่าเราต้องใช้ผลแล้วอะ ผลน่าจะดีแล้วมั้ง ไม่กากเหมือนตอนนั้นละ นี่ทุกคนตีไปเลยตีไปเลยปุ๊บ โอ้ อัพอันนี้เลยนะทุกคน ตอนนี้พลังโจมตี เอ้ย พลังของผล ปีศาจของเราเนี่ย มันเยอะกว่าดาบแล้วนะ ถ้างั้นต่อไปเราก็จะอัพเป็นดาบแล้วกันนะทุกคน นี่ เคลือบแบบนี้แล้วเราก็ กระโดดตีทุบ ตบ ทุกคนตบไปเลย ตบ มุก ชุก ชุบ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  โอเคทุกคน เกือบตายแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ อุ้ย คือเวลมันไม่ขึ้นเลยอะทุกคน มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าทุกคน ต้องมีอะไรผิดพลาดใช่ไหม ต้องมีแน่เลยทุกคน มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน โอ้มีคนใช้ผลโมจิอ้าวตาย อ้อเขาไม่ได้จะฟาร์มมอนด้วย เขาจะฆ่าเราด้วยเนี่ย โอ้เขาแค่มาฆ่าเราโห เลือดเย็นเกินไปปะ โหดไปปะ อะไรอะทุกคนเราต้อง โอเคทุกคนรับ quest ใหม่ โอเค แล้วเราก็ ฟาร์มใหม่เลยนะทุกคน ทุกคนมันเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเค โอ้ทุกคนมันโดนมอนตัวอื่น ก็อัพเป็นเลือดนะทุกคน เฮ้ยตอนนี้มันตีเราไม่เข้าแล้วทุกคน ฟาร์มง่ายทุกคนฟาร์มง่ายมันตีไม่เข้า นี่ตบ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 3ตัวก็พอ นี่3ตัวก็พอนะทุกคน ปึ๊บโอเค อ้าว4ตัวเหรอ4ตัวไม่บอก โอเค เรามาอัพอันนี้กันดีกว่าทุกคนนี่อัพไปเลย <sighs> ทุกคนเหนื่อยมากเลย ใช้อันนี้ฟาร์มนี่คือโคตรเหนื่อย เพิ่งเห็นว่า ผีเป็นหน้านี้เนี่ย นี่ ก็ตีไปเลยทุกคนตีไปเลยปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ได้อุ้ย5ตัวเลยเหรอทุกคน5ตัวเกินไปเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยมันโดน5ตัวทุกคน โอเคโอเค5ตัวก็5ตัว นี่ตรงยืนตรงนี้นะทุกคน ห่างจากจุดรับ quest นิดนึง นี่ ต้องกะระยะก่อนนะทุกคน คลิปนี้มันน่าจะยาวนะคะทุกคน ถ้างั้นเอาเป็น 1,100 แล้วกันนะทุกคน 1,100 น่าจะได้อยู่ โอเค ตอนนี้มี 33 อัพเป็นอันนี้แล้วกัน โอเค เยอะอยู่ ตอนอันนี้โดนทุกตัวเลยนะทุกคน โห ไม่น่าใช่แล้วมั้ง3ตัวเนี่ย ได้4ตัว อันนี้มัน5ตัวแล้วเนี่ย เราก็ตุย นี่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 รับ quest อีกแล้วเราก็ตีมอนอีกนะทุกคน มันจะได้ฟาร์มแบบ ไวๆ นี่ ทุกคนเรามาอัพอันนี้กันดีกว่า นี่ ตอนนี้900แล้วนะ มันโดนทุกตัวทุกคน เอาไม่ได้โดนทุกตัวหรอ ให้มันเท่ากันเลยนะ นี่ตีไปเลย โอเค ครบ10ตัวแล้ว 21เหลืออีก6ตัว อีก6จะได้เท่ากัน เฮ้ย6พอดีอะทุกคน นี่เท่ากันแล้ว นี่นะ โอ้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เดี๋ยวทุกคนจะดูไม่ไหวนะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บายบาย